แม่บอกเอ็กออกมาทำไมตอนนี้โรคมันเยอะลูก
เยอะ แล้วมึงออกมาไหมไม่รู้เหรอโรคระบาด
โรคระบาด กูก็งงไม่หายให้กูออกมาเถอะ
อยู่ข้างในใส่แมสป่ะ
ก็ใส่อะแต่ก็นอนติดกันอะปลาดุกเลย ก็งงเหมือนกันไอ้เหี้ยจะใส่ทำไมตอนนอนก็ใส่
ไม่ใส่มีโทษไหม
ก็เขาลงความผิดไงเดือนหนึ่ง
ใช่เหรอ
แต่นอนตีนผ้าแกอย่างนี้เลย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับสำหรับ EP นี้ฮะเป็น EP Special ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เรือนจำพิเศษธนบุรีนะวันนี้เป็นวันที่เพื่อนรักผมได้รับอิสรภาพนะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมรอเพื่อนคนนี้มา7 ปีเต็มๆนะฮะมันมีเรื่องราวนะครับ ในการที่ผมทิ้งเพื่อนคนนี้ไม่ได้นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวเราไปรับเขาก่อนเลยดีกว่านี่ก็คือคณะเพื่อนพี่น้องนะครับที่มายืนรอรับไปพบกับเขาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเย้
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ จะทำไงตามใจแต่เรา เพื่อนเรารักจริง
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับยอดบิลทั้งหมด และนี่ก็เป็นนะครับของขวัญชิ้นแรกนะครับจากเพื่อนๆนะครับเอ็กซ์ใช้เป็นไหมเนี่ย
ต้องหัด มันนานจัด
เนาะเข้าไปได้ปะนี่ เราไปดูนะชิ้นต่อไป เราจะไปซื้ออะไรกันนะครับเฮ้ เป็นอันว่าเสร็จภารกิจวันนี้นะครับโอ้โห
เดินขาลากเลย
เดินขาล่ากไปไง
หายบ้าเลย
เดี๋ยวบอกก่อนเนื่องจากนะครับเราไม่ได้ถ่ายทำในตอนที่เราเข้าไปซื้อตามช็อปต่างๆเพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมหมดเป็นไงถามความรู้สึกก่อนเอ็กซ์เป็นไง
ตื้นตันเพื่อนจัดให้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะอยากจะร้องไห้แต่ร้องไม่ออก
อ่ะมาดูกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้างเปลี่ยนลุคไปเลยให้รู้ไปเลยชีวิตใหม่เพื่อน
นี่ 18,000 18,500
18,500 โทรศัพท์ 40,000 เอาแบบถ้วนๆนะแบบกลมๆไปเลย
ทับ 40,000
ใส่เสื้อยีเลย เย้เอ็กเลือกเองเลยใช่ไหม นี่กูไม่รู้เลยนะกูไม่เจอมึงเกือบ6 ปีเนี่ยมึงเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ ไม่ มดเอ็กซ์บางแคครับโทษทีครับอาจจะเป็นเพราะข้างในแฟชั่นเป็นอย่างนี้นะครับโอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
แชร์ด้วย
เข็มขัดครับ
อันนี้ผมเลือกให้เข็มขัดผมเลือกให้
อันนี้เพื่อนรัก เสื้อให้
โอ๊คเลือกอะไรให้
นี่เอา ออกเลือกเสื้อให้
โอ๊คเดอ๋อนี่ไงตัวนี้นะนี่
สีขาว ไม่ใช่นี่ก็ได้
อันนี้เรียกบ้าอะไรมันใส่ออกมาไม่ใช่แล้ว
นี่
อะไรตัวไหนตัวไหนนี่
นี่ ไม่ใช่เกงอะไรออกมาไม่เกี่ยว
นี่นะครับบางคนถามว่าพี่โค้กจับหมูสีพี่โค้กแปลว่าอะไรนี่นะพี่เอ็กซ์ใส่ออกมาแล้ว
สีขาวอันนี้สีขาว
นี่นะจับหมูสีที่เขาเรียกว่าจับหมูสีเนี่ยข้างนอกเราเรียกกางเกงตะแปะทุกวันนี้ยังมีอยู่เหรอ
มีอยู่แต่เข้ายากแล้วไม่ได้ถ้า
ไม่ยากนะถือไปมอบเข้าได้แล้ว
มึงก็เข้าสิ กูไม่เข้าแล้ว
เฮียมันเข้ายากเหรอ
เออ อันนี้ไง
ทิ้งไปอันนี้โอ้โห
โอ้โหเยี่ยมมาให้ไปด้วย
นี่ตัวนี้นำเสนอตัวนี้นำเสนอเนื่องจากเอ็กอะอยู่ข้างในนานไม่รู้อะไร ตอนนี้โซเชียลมาแรงว่าโอ๊คบอกไปว่า
สังกะสีสังกะสี
สังกะสีนี่ครับสังกะสี
โอ้โห
แต่อันเนี้ย
ไม่ใช่อันนี้กูรู้
อันนี้เขาแถมมาแต่เขาติดตรงหูร้อยปากเพื่อน
Start twerking like Miley.
เฮ้ยแต่ตอนกูเข้าไปไม่ฮิตนะ
พี่ตุ่นแม่งบอก 70,000 ได้ยังไงเนี่ยนะฮะเพราะว่าอะไรนี่นะตัวนี้ ไอโฟน
โปรแม็ก
อ๋อ12 Pro Max นี่นะนี่ก็ 40,000 ตอนแรกบอกว่าพอใส่กล่องปุ๊บก่อนจ่ายตังค์มึงวิ่งนะ
วิ่งบ้า วิ่งไปหาบัตรประชาชน
ดูนะ สิ่งที่ได้ในชีวิตใหม่นะครับของมดเอ็กเพื่อนเรานะครับกับบรรดาเพื่อนๆนะครับทุกคนนะและไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะครับที่เราส่งเสียกันระยะเวลาเท่าไหร่พี่เอ็กไปอยู่มาเท่าไหร่หมดทั้งหมด
7 ปี
แม่บอกเอ็กซ์ออกมาทำไมตอนนี้โลกมันเยอะลูก
เยอะ โรคระบาด
เออ
แล้วมึงออกมาไหมไม่รู้เหรอโรคระบาด
โอ้บา กูก็งงไม่หายให้กูออกมาเถอะ
อยู่ข้างในใส่แมสป่ะ
ก็ใส่อะแต่ก็นอนติดกันอะปลาดุกเลย ก็งงเหมือนกันไอ้เหี้ยจะใส่ทำไมตอนนอนก็ใส่
ไม่ใส่มีโทษไหม
ก็เขาลงความผิดไงเดือนหนึ่ง
ใช่เหรอ
แต่นอนตีนผ้าแกอย่างนี้เลย ก็งงเหมือนกันทุกวันนี้ยังงงเลยข้างล่างประกาศแล้วใส่แมสทุกคนทุกหลัง
ใส่แล้วเพื่ออะไรให้หายใจไม่ออกกันเล่นเหรอ
เขากลัวแย่งอากาศหายใจกันวะ นอนก็
หายใจรถกันเลยเหรอ
ตีนแทบจะถีบหน้าเลย มันจะใส่เพื่ออะไรวะถามจริงถามว่านักโทษในเรือนจำน้อยนะนอนห้อง20 กว่าคน
เพราะว่าอะไรทำไมห้องโล่ง
ไม่มีใครจะเข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้แดนหนึ่งแดนใหญ่ๆอ่ะ900 กว่าคนมันเป็นประวัติศาสตร์แต่ถามว่าเฮี้ยกว่าเดิมอีก
เหี้ยกว่าเดิมอีก
คู่เฮี้ยกว่าเดิมอีก
อ่ะแล้วเอาง่ายๆนะความเหี้ยกว่าเดิมเดี๋ยวเราจะมี EP พิเศษดีกว่าการเป็นอยู่ข้างในจากการถ่ายทอดของพี่มดเอ็กซ์ได้ไหม
ได้
โอเคนะเอาแบบการเป็นอยู่ข้างในอ่ะยังไม่ต้องเรื่องเล่าอะไรล่ะขอเอาปัจจุบันเนี่ยข้างในคุกเนี่ยว่ามันลำบากยังไง
อันนี้ ไม่อยู่ได้ โอ้สุดๆ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะพามดเอ็กซ์ไปเปิดหูเปิดตาที่ไหนเดี๋ยวค่อยติดตามกันโอเคป่ะเดี๋ยววันนี้เราพักผ่อนก่อนนะ และนี่คือปลา นะครับโฉมใหม่ของเพื่อนผมนะมดเอ็กซ์นะเราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วไป เอ็กเป็นไรเอ็กเพื่อนทำไม
เมารถ
นี่นะหลังจากห่างหายนะไป7 ปีนี่นะออกมาเจอภูมิแพ้ต่างจังหวัด ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดชะอำกันแล้วนะครับก็ยังไม่ถึงที่พักนะครับนี่ก็แวะซื้ออาหารเข้าที่พักนะครับ เป็นอันว่าถึงเรียบร้อยแล้วครับใช่ไหมเรา3คนก็พาไปดูบริเวณรอบๆว่า
เข้าไปดูได้เลย
มันเป็นความส่วนตัวจริงนะเรามาเนี่ยในยุคโควิดก็จริงแต่มันไม่มีอันตรายแน่นอน
ไม่อันตรายคือมาพักผ่อน
อ่ะไป
ลง
พวกผมพาไปดูรอบๆบรรยากาศรอบๆเลยครับไป
ไปจ้ะ
บรรยากาศร่มรื่นอากาศบริสุทธิ์ผมและเพื่อนๆตั้งใจทำให้เพื่อนรักคนนี้ครับ เป็นไงเพื่อนที่แบบอยู่ข้างในมาตีกรอบเจอตื่นมาเจอแต่กำแพงกับหลังคาพอมาเจออย่างนี้เป็นไงเพื่อน
สึกไง
โล่งแม่งเหมือนสวรรค์เลย
นะ ลมแม่งโอเคป่ะ รู้สึกดีขึ้นนะอากาศมึงจะได้แบบว่า
อยู่ข้างในแย่งกันหายใจ
อยู่ข้างนอกอะ
เนี่ยเป็นไง
อยู่ข้างนอกหายใจคนเดียว
สบาย
สระน้ำส่วนตัวด้วย หลังจากที่เราเดินชมรอบๆที่พักนะครับก็ถึงเวลาพักผ่อนและใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วครับ
โค้ก
เอ็กอย่าอู้เอ็กอย่าอู้เอามาย่างให้หมดเลยเพื่อนเนี่ยย่างไปถามมาดีกว่า
เนี่ย ก็กูถามให้ดูของพวกนี้ปลาอะไรฆ่าไม่ตาย
กูไม่ ปลาอะไรวะ
ประยุทธ์
ไอ้เหี้ยอายุเป็นผล
ก็เนี่ยทุกวันนี้มันฆ่าไม่ตายเนี่ย
เฮ้ยประยุทธ์คอลาย
ประยุทธ์จันโอชูโจจอด
เฮ้ย พากูออกเลยสัตว์กูเพิ่งปล่อยมานะ
ยอมไหม
ยอม
ยอม
ไอ้เหี้ยเปล่าชนเลย
มดอะไร
อ่ะ
ที่ร้ายกาจที่สุดในโลก มด ทรยิตเหี้ยเกือบไอ้สัส
อ๋อ
โอ้ยเย็ดแม่
มดทรยิต
มิตรทรยศโอ้โห
เอ้ยกูด้วย
ใช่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 มาติดตามไหมเนี่ย
เอ้ ย แต่แนวนี้สุดยอดนะให้เลย
คิดตั้งแต่ป .4 อ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่อะไร
ไม่ได้แดกเลย
มึงไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ไปโดนจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ช่วยก็อย่าทำร้าย
จบเลย
หอยอ่ะที่หลังอ่ะเอาไปล้างก่อนไม่ใช่ล้างบนเตา
กูไม่รู้ไอ้มันมีปักบัวได้เหรอ ไอ้มันมาได้
เหี้ยโคตรตามโดนเลย
แยกซีนเลย
ไม่รู้จริงไม่รู้จริง
แล้วจะสุกไหมเนี่ย
เอา ถามว่าในชีวิตพวกเราเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันร้ายกาจที่สุดดีกว่าแล้วก็เสียใจที่สุด
ผมนะวันที่เมีย ไล่ผมออกจากบ้านให้ไปอยู่ที่อื่น
เอาง่ายคือว่าต้องแอบแซบให้เนียนใช่ป่ะ
จะมาขยายทำไม
คืออยากรู้เฉยๆ
สำหรับกูคือร้ายกาจที่สุดคือการโดนหักหลัง
สำหรับผมเหรอสำหรับผมก็ เมื่อรู้ว่าคนที่เราอ่ะคิดว่าเป็นมิตรภาพ ขอบคุณมากไอ้เหี้ย
ปี57ปีที่สิ้นอิสรภาพวันแรกกูเสียหมดทุกอย่าง โอ้โห กูจะ ไม่จบ มันเป็นวันเกิดของกูทั้งที่เพื่อนฝูงอ่ะรอการกลับมากูวันนั้นทุกคนรอจัดวันเกิดให้กู แต่กลับไปจัดวันเกิดให้กูที่สอนอ แล้วก็ของขวัญวันเกิดให้กู7 ปี 6เนี่ยกับหลักสิ่งที่ก่อนกูเข้าไปกูสร้างไว้กูกลับไม่เหลืออะไรเลยทุกวันนี้แต่กูยังดีใจที่กูออกมากูมีเพื่อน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  มันก็เป็นความเสียใจและก็ดีใจของกูที่กูเสียงานไปแต่กูได้เพื่อนดีๆอย่างพวกมึง ไอ้นี่พูดจากใจจริงนะนี่มดเอกนะ ไม่เคยตอแหลอยู่แล้ว
จริงนะเนี่ยบอกตรงเลยผมขนลุกเลยใช่ไหม
เป็นไรปวดขี้
โอ้โหเหี้ย
จบเส้นโทษเอ็ก7 ปี 7แต่เนี่ยส่งเอ็กยันวันสุดท้ายและยันวันนี้และก็มีชีวิตอยู่วันเนี้ยจนถึงวันนี้วันเข้าวันแรกและทุกวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ดีใจเพื่อนได้รับอิสรภาพมาวันหนึ่งที่มันอยู่ข้างในอ่ะกลัวมันแบบว่าสบายหรือเปล่าอยู่ยังไงจะโดนย้ายไปที่ไหนไหมแต่สุดท้ายมันผ่านมาได้ไงพอมันออกมาได้นะเราแม่งโคตรดีใจออกมาสวัสดิภาพครบ32นะตอนนี้เราสบายใจมากก็เลยพาเพื่อนมาผ่อนคลายมั่งอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องอนาคตให้เขาคิดเอาอยากบอกมดเอ็กว่าเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ณวินาทีนี้กาลเวลาไม่ทำให้เราเปลี่ยนไปเลยจะห่างกันไปจะอยู่ด้วยกันตลอดยังไงก็เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน มันคือพี่น้องไปแล้วนะ
ลึกซึ้งกว่านั้น
ครับมันคือพี่น้องไปแล้วกูรักมึงไว้เพื่อน
สำหรับผมนะฮะย้อนไปก็คือว่า 7-8 ปีที่แล้วนะในวันที่ผมออกมานะครับคนข้างในคุกนะได้รับอิสรภาพนะในวันแรกออกมาเนี่ยนะจะมีใครสักกี่คนครับ ที่จะมองเห็นเรา ใครจะมองเห็นเราผมเชื่อได้เลยว่า
ถูกใช่
ทุกคนโดนมองข้ามกันหมดในวันที่ออกมาวันแรกแต่เชื่อไหมครับเพื่อนผมคนนี้พอรู้ว่าผมออกมาก็ติดต่อผมแล้วก็ให้ผมไปหาคือบางคนอาจจะมองว่าเรื่องแค่นี้บางคนอาจจะมองว่าเรื่องแค่นี้แต่สำหรับผมเนี่ยทำให้ผมรักมดเอ็กซ์ถึงทุกวันนี้ก็คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างใช้ของมดเอ็กซ์หมดเลยเสื้อผ้านะตอนนั้นมีแฟนอยู่แล้วก็คือนอนแฟนเขาก็นอนบนเตียงอยู่แล้วเอ็กซ์ก็อาบน้ำเรียบร้อยผมก็อาบน้ำผมก็ความที่แบบเรารู้อยู่แล้ว
ถูก อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ก็มี
ก็ต้องนอนกับเมียใช่ไหมถูกว่าเพื่อน
มึงจะนอนข้างล่างวันนั้น
ก็คือว่าเรากำลังจะปูผ้านะครับก็คือปูผ้าคือจะนอนเพราะเช้าเดี๋ยวเราก็กลับขี่กลับแล้วถูกป่ะ
ใช่
ไอ้บอกเฮ้ยมึงทำอะไรเก็บขึ้นมาที่เยอะแยะทำไมจะนอนไม่ได้โอ้โหเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าผมแม่งเก็บไว้ในใจแล้วมันมีหลายๆเรื่องนะที่มดเอ็กซ์ไม่เคยมองข้ามผมเลยสักอย่าง
ได้
ก็คือเอาง่ายๆว่าเอ็กได้มา1,000แบ่งคง500โดยที่แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า
ก็
เราอยู่ด้วยกันแบ่งกันเพื่อนแบ่งกันกินแบ่งกันกิน
ได้กัน มันอาจจะไม่มีอะไรมากมายหรอกแต่ก็มันก็ช่วยต่อชีวิตเราได้แต่ความสัมพันธ์เราอ่ะไม่ใช่ว่ามองมาแค่ออกมาคบกันข้างนอกบ่อยๆผมอยู่กับโค้กมาตั้งแต่ในคุกตั้งแต่ถาม
ก็คือว่าสมัยแบบเหมือนเด็กวัยรุ่นน่ะเหมือนเด็กวัยรุ่นก็เหมือนว่ามองเขาดูเขาในการที่
เด็กวัยรุ่น เป็นเด็กก็ตอนนั้นก็กำลังโตเลย
กำลังโต
กำลังโตกันเลย
แล้วสำหรับในวันนี้มันเป็นสิ่งที่
มันย้อนกลับมา
มันย้อนกลับมาที่เป็นสิ่งอะไรที่เราต้อง
แล้วว่า
คืนให้เพื่อนคนนี้ไปแต่นั้นคือความรู้สึกของเราสองคน
ใช่
ก็ยังอยู่ผมอยากจะบอกมดเอ็กเพื่อนผมคนนี้ว่ากูรักมึง
กูรักมึง ก้าวแรกที่พ้นโทษออกมาครั้งนี้โค้กคืนให้มากกว่า ความเป็นเพื่อนอีกมันลึกซึ้งมากอ่ะไอ้พูดจากใจจริง เพื่อนที่ดีที่สุดของผม และจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
นับจากวันนี้สัญญากัน เพื่อนกันตลอดไป
<laughs>